สวัสดีคนดูนะคะ เข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดสับตะไคร้กดทุกอย่างที่จะกดได้นะคะ เนาะลูกค้า พี่ติ๊กจะพา ฮะ
กดไลค์กดแชร์นะ
กดไลค์กดแชร์กดหัวใจรัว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 กันเลยนะคะได้ยินแล้วกดหนึ่งให้หน่อยบางทีไม่รู้อ่ะเมื่อวานมันไม่ค่อยได้ยินอ่ะนะคะเมื่อวานไม่ค่อยได้ยินเลยรบกวน
กดไลค์กดแชร์
กดหัวใจกดอะไรก็ได้นะกดให้พี่ติ๊กหน่อยเนาะเดี๋ยวเราจะพาชมรถคันนี้กันเลยรอคนดูสักครู่หนึ่งใครอยากดูแล้วกดหนึ่งกดหัวใจกดอะไรมาก็ได้อยากดูหรือยัง อยากดูรถสวยหรือยังถ้าอยากดูแล้วกดหัวใจกดไลค์กดรัวๆมาเลยจ้า กดหัวใจกดไลค์กดรัวๆมาเลยรัวๆรัวๆเรามีโปรโมชั่นสำหรับ Fortuner คันนี้ นะ พี่ติ๊กมีโปรโมชั่นสำหรับ Fortuner คันนี้เลยลูกค้า จากเดิมที่ตั้งราคาอยู่9บวกบวกตอนนี้เราลดให้เหลือ8บวกบวกนะคะลูกค้าเราลดให้เหลือ8บวกบวกพร้อมโปรโมชั่นดีๆมากมายนะคะ สำหรับรถร้านเราเนาะเราตั้งอยู่ตรงไหนบางทีลูกค้าก็พี่ สาขาพี่อยู่ตรงไหนคะเรามี2สาขานะคะลูกค้าสาขาแรกอยู่ตรงติดกับเครื่องครัวหาดใหญ่นะคะสาขาที่2ตรงนี้นะคะอยู่ตรงข้ามปั๊มปตท.โนนทองนะคะลูกค้าขับมาเลยขับมาจากตรงพ่อขุนตรงเข้ามาแล้วก็ยูเทิร์นตรงไฟแดงนะคะร้านเราจะอยู่ทาง ซ้ายเขาเรียกซ้ายใช่ไหมทางนี้ร้านเราจะอยู่ทางซ้ายมือนะคะลูกค้า ร้านเราอยู่ตรงซ้ายมือนะคะลูกค้าสังเกตง่ายๆเลยสังเกตง่ายมากนะคะจะเป็นดำ ดำดำแดงตัดกันเนาะลูกค้าสังเกตง่ายมากได้ยินชัดเนาะโอ้ขอบคุณค่ะสุดหล่อได้ยินชัดด้วยนะคะได้ยินชัดลูกค้าจ๋าสำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะคะสำหรับตัว 2.4 เครื่อง 2.4 ตัว V คันนี้จำง่ายๆนะคะลูกค้าคันนี้เราโปรโมชั่นพิเศษให้เลยอยู่ที่ 800,000 กว่า8เท่าไหร่เดี๋ยวให้ลูกค้าทักมาเครดิตดีฟรีดาวนะคะคันนี้เครดิตดี ฟรีดาวไปเลยเนาะฟรีดาวไม่พอนะเครดิตดีอีกนะ แถมงวดล่วงหน้าให้งวดหนึ่งลูกค้าจะส่งอีกทีประมาณกันยานะคะคันนี้จะส่งอีกทีประมาณกันยาเลยนะคะลูกค้าคันนี้เขามีดีตรงไหนดูกระจังหน้าเขาจะเป็นโครเมียมนะคะตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมลูกค้าสังเกตง่ายๆเลยไฟตานะคะไฟตาเขาเป็น B-beam นะคะ LED เนาะ B-beam LED ตัวนี้นะคะดูหลอดไฟของเขาเนาะ เนี่ยสวยนะถือว่าเขาโตโยต้าตัว Fortuner เขาทำดีไซน์ออกมาสวยคือหนึ่งเลยนะ ที่เด่นเป็นพิเศษคือ body เขา body เขาจะพอดีนะคะ body เขาจะพอดีเป็นรถตลาด ที่ต้องการอันดับหนึ่งนะคะตัว Fortuner นี้เลยนะเป็นรถตลาดที่ต้องการอันดับหนึ่งเลยนะลูกค้านะสำหรับตัว Fortuner คันนี้ลูกค้าถามกันมาเยอะมากเราก็เลยสต็อกไว้ให้ลูกค้าเลยนะคะเราสต็อกให้เรียบร้อยเลยสำหรับตัว Fortuner คือลูกค้าคนไหนเข้ามาได้หมดเลยขอแค่ลูกค้าเข้ามาโทรมาสอบถามเราได้เนาะไปเลยค่ะสำหรับคันนี้เข้ามาดูกันเลยตัวนี้นะคะ รถตัวนี้เนาะยางตัวนี้หน้ายางเต็มยางเดิมยางเต็มนะคะ265เนาะตัวนี้ยางหน้า265กว้าง60 265/60นะคะลูกค้าตัวนี้ตัวขอบล้อเขาจะเป็นสีดำตัดกับตัว body เขาไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงเนี้ยตรงกระจกข้างไฟเลี้ยวหลอดเป็น LED นะเวลาเลี้ยวตรงนี้จะอยู่ตรงกระจกข้างนะคะลูกค้าเขาจะมีบันไดข้างมาให้เนาะตัวนี้มีบันไดข้างมาให้นะคะมือจับโครเมียมลูกค้าตัวนี้เป็นมือจับโครเมียมนะคะดีตรงนี้แหละเวลาจับเนี่ยจับปุ๊บมันไม่ได้แบบ ถลอกสีถลอกไปถลอกมาได้ง่ายนะคะลูกค้าตัวนี้เนาะลูกค้าจ๋า ถ้าลูกค้าอยากได้คันนี้จริงๆเลยนะแล้วลูกค้ายังมี งวดคันเก่าอยู่นะคะลูกค้ายังมีงวดคันเก่าอยู่เนาะลูกค้าสามารถสอบถามกับเราได้นะคะลูกค้าสอบถามกับเราได้เลย เดี๋ยวพี่เอ็กซ์ อันนี้ก่อนก็ได้ ลูกค้าสามารถสอบถามกับเราได้เลยนะคะ นี่ ปึ๊บเดี๋ยวพี่ติ๊กจะให้ดูว่ามีอะไรบ้างตัวนี้ลำโพงอ่ะมันจะมี7จุดลูกค้าตัวลำโพงคันนี้มันจะมี7จุดนะสำหรับตัวFortuner คันนี้นะคะลำโพง7จุดตัวหมุน แม่ ตัวหมุน <laughs> หมุนตัวนี้ลูกค้าจะดูนี่ เห็นไหมเขาจะปรับเบาะไฟฟ้า นะเขาจะปรับเบาะไฟฟ้าได้7ทิศทางลูกค้าโอ้โหมัน <laughs> สงสารช่างกล้องมากเนี่ยปรับไปเลยนะคะนี่ปรับขึ้นปรับลงได้8ทิศทางนะลูกค้าปึ๊บนี่ สูงขึ้นอีกนิดนึงก็ได้ดูสังเกตง่ายๆเห็นไหมดูสังเกตตรงนี้นะคะเดินลงมานะคะแล้วก็ขึ้นไปคือง่ายต่อการขับขี่ลูกค้าง่ายมากต่อการขับขี่มา ตัวนี้ ดู นี่นะคะ ปรับซ้ายขวา ปรับซ้ายขวานี่เห็นตัวปรับซ้ายขวาสวิตช์นี้ใช้งานง่ายลูกค้าพับกระจกตัวนี้ เปิดพับเปิดพับจะทำเป็นออโต้ก็ได้นะ ปลดล็อกตรงนี้ สี่ข้างล็อกสามารถล็อกได้หมดเลยกันเด็กได้นะคะตัวนี้เขาจะมีลำโพงให้นะ JPL หรือ J อะไรนี่แหละจำไม่ได้ เนี่ยตัวนี้จะมีลำโพงให้นะคะลูกค้าเนาะแล้วมาดูตัวนี้ เป็นตัว Engine Start นะ ตัวนี้เป็น Engine Start ลูกค้า ตัวนี้เป็น engine start เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นนะคะ เวลาขึ้นลงอ่ะมันจะง่ายเนี่ยจับขึ้นอย่างเงี้ยสำหรับคนตัวเตี้ยๆอย่างพี่ติ๊กเนี่ยมันก็ขึ้นได้นะ ลูกค้าจับตรงนี้ขึ้นมาแอร์แบ็กก็อยู่ตรงนี้1ลูกนะคะ ลูกค้า2ลูก3ลูกนะคะ4ลูกเนาะ เนี่ย4ลูก ดู เดี๋ยวมาดูที่แรกกันเลย ตัวนี้ <coughs> นะจะมีแอร์แบ็กให้นะคะพวงมาลัยตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าตัวนี้จะเป็นลายไม้นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นลายไม้คอนโซลจะเป็นสีดำ ตัวนี้จะคอนโซลจะเป็นสีดำบุหนังตรงนี้นะ บุหนังตัวคอนโซลขึ้นมาตรงนี้นะคะ เย็บด้วยเดินด้ายด้วยสีขาว ตัวนี้เดินด้ายด้วยสีขาวนะคะ ไมล์คันนี้วิ่งอยู่แสนต้นๆ ไมล์วิ่งน้อยนะคะ ตัวไมล์เนี่ยเขาจะบอกตัวเป็นตรงเนี้ยเป็นดิจิตอลแต่ว่าตัวนี้ยังเป็นเข็มปกตินะคะ ลูกค้ามาดูกันที่การใช้งานเนาะ ปุ่ม paddle shift เนี่ยเห็นไหมตัวเนี้ยเนี่ยซูมใกล้ๆตัวนี้คือเวลาเราขับไปเราอยากลด speed ลง เรากดตัวนี้ เนี่ยกดตัวนี้มันจะมีตัวกดตัวนี้นะคะ เราลด speed ลง หรือว่าเราอยากเพิ่ม speed เรากดตัวนี้บวกปุ๊บปุ๊บเนี่ยเห็นไหม ง่ายต่อการขับขี่ ลบบวก ลบบวกตรงนี้นะคะ ใช้งานง่ายนะคะ ลูกค้า แล้วพวงมาลัยจะเป็นลักษณะคือ 3 ก้านตัวนี้นะคะ มันจะพอดีเลยแหละ จับปุ๊บพอดีเลยนะ พอดีกับการใช้งานของเรา แม้ว่าเราจะเป็นคนตัวเตี้ยก็ตาม มันก็จะได้ใช้งานได้ปกติเนาะลูกค้าตัวนี้นะ รับสายวางสายได้ เพิ่มลำโพง ลบได้ โหมดมันจะอยู่ตรงนี้ โหมดตัวนี้นะคะสำหรับตัว V มันจะมีรอบนี้เลย อันนี้จะเป็นเปลี่ยนแผ่นเนาะ เปลี่ยนแผ่น นี้กลับไปเปลี่ยนแผ่นตรงนี้นะคะ เพิ่มเสียงเบาเสียงได้ปกติรอบทิศทาง cruise control เขาเรียกนี้คือ cruise control นะคะ ตรงนี้เขาเรียก cruise control นี้ paddle shift ปื๊ดปื๊ดเนี่ยชอบที่สุดคือตัวนี้แหละเวลาขับ ถ้าได้ลองขับจริง ๆ คือ ถ้าได้ลองขับจริงอ่ะพี่ว่าน่าจะมันนะตัวเนี้ยคือขับมันเลยแหละเวลาขับไปแบบ เวลาขึ้นเขาอย่างเงี้ยก็เพิ่มมาเลยบวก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 ไปเลยอยากบวก พร้อมบวกก็คือตัวนี้เลย พร้อมบวกนะคะ ตัวนี้คอนโซลกลางจะเป็นลายไม้เนาะคอนโซลกลางจะเป็นลายไม้นะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็น หน้าจอ touch screen นะคะ 7.8 หน้าจอ touch screen จะเป็น 7.8 นะคะ ลูกค้าสำหรับตัวหน้าจอเนาะ 7.8 ตัวนี้นะคะเขาจะมีการ์ด SD card ของเขาตัวเนี้ยอืดเดี๋ยวขออนุญาตไม่เปิดเนาะเพราะว่าการ์ดมันอยู่ในนี้นะคะ ปุ่มความจำอะไรทุกอย่างหน้าจอมันจะอยู่ในนี้เนาะเห็นไหม Airbag ตัวนี้ Airbag ด้วยนะ ตัวนี้ ออโต้นะคะ ออโต้เป็น ฟังซีดีอยู่ตัวนี้เป็นออโต้นะตัวนี้ออโต้นะคะ เปิดอันนี้พัดลมเนาะปรับคนเข้าคนขึ้นข้างบนลงข้างล่างได้นะคะ ลูกค้าตัวนี้มีโหมดสำหรับ ปรับเปลี่ยนที่ลูกค้าขับไปแล้วมันรู้สึกว่ารถมันจะเริ่มแบบอย่างเงี้ยโคลงเคลงโคลงเคลงลูกค้ากดได้นะตัวนี้นะตัวนี้ไม่ได้ four นะตัวนี้เป็น V แต่ไม่ four นะคะตัวนี้ V แต่ไม่ four กล่อง cool box cool box อึ๊บ นี่ เก็บไปเลยเนี่ยแช่ได้เย็นเย็นเก็บเบียร์ได้ปกติ <laughs> เก็บได้ปกตินะคะ ลูกค้าตัวนี้เก็บได้ปกตินะ แนะนำสำหรับลูกค้าที่ครอบครัวใหญ่ ถามว่านั่งสบายไหมนั่งสบายไหมข้างหลัง สบาย ไม่ได้เปิด อ๋อ ข้างหลังนั่งสบายนะลูกค้าตัววางมือเนี่ยเวลาขับสังเกตง่ายๆเวลาขับเนี่ยเวลาวางมือปุ๊บอย่างเงี้ยเวลาขับไปเลยชิลแบบสายชิลเผื่อคนมีแฟนเราจะนั่งกุมมือแฟนได้ใช่ไหมตรงนี้แบบเนี่ยอย่างเงี้ยได้เลยนะลูกค้า Eco Mode Power Mode สามารถเล่นงานได้ปกติเล่นงาน ขับเล่นได้ตามปกติเลยนะคะ อันนี้คือเบรกมือของเขาเนาะลูกค้า ตัวนี้ตัวคอนโซลของเขา จะหุ้มมาเป็นสีน้ำตาลนะคะ หุ้มเป็นสีน้ำตาลเดินด้ายด้วยสีขาวลูกค้า ตัวนี้เดินด้ายด้วยสีขาวเลยนะคะ คนนั่งก็นั่งสบาย เบาะมันจะรองรับสรีระกับคนพอดี รองรับสรีระมาก แล้วก็อยากจะบอกว่าคันนี้แอร์โคตรเย็นเลยลูกค้า แอร์เย็นไม่พอดูช่องเก็บบัตรเก็บช่องเก็บบัตรนะคะ ช่องเก็บบัตรเก็บแว่นตา ดีไซน์สวยนะ พี่ว่าดีไซน์สวย ไฟประตูก็มีนะ ตรงนี้คือไฟประตูเนี่ย ไฟประตูเนี่ยข้างบน เนี่ยน้อง ไฟประตูเนี่ยข้างบนนะ ตรงนี้คือเวลาเราเปิดประตูตอนคืนเรามองไม่เห็นทาง หรือว่าอุ้ยข้างล่างเป็นอะไรมองไม่เห็นของเลย นี่เราเปิดไฟประตูตรงนี้นะคะ อันนี้ซ้ายขวาของเราคือข้างบนตรงนี้ปกติใช้งานภายในได้ปกตินะคะ แต่นี้คือไฟประตูมันติดตรงนี้ด้วย แล้วข้างๆก็ติดด้วยนะลูกค้า นะคะ ที่บังแดดของเขาถือว่ากว้างนะ เนี่ยไฟสามารถเวลาแต่งหน้าเนาะ แบบสิว อ๋อไฟแต่งหน้านะนี่ แต่งมาเลยสวยนะเวลาถ่ายรูปในรถสังเกตไหมทำไมสวยเพราะหลอดไฟเขาเป็นสีส้มไงสีส้มมันจะนวลตาเวลาถ่ายเวลาใส่อะไรมาอย่างเงี้ยมันจะนวลตาเนาะแต่อย่าปัดแก้มออกไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะเพราะว่าสีเนี้ย ไฟส้มอ่ะคือมันหลอกตามากอะแต่พอปัดแบบปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองอะไรอย่างงี้ ดูสิโอ้เจ็บตาปิด ไปเราไปดูด้านหลังกันดีกว่า ชืด โอ้ ด้านหลังปรับเบาะได้60-40นะเอนได้60-40เลยนะ นี่แต่ก็ยังมีที่รัดเบลต์ตรงนี้นะ60-40ชอบตรงไหนรู้ไหมชอบตรงที่ว่าเขาดีไซน์มาเป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลคือสวยสวยแล้วตัดกับสีภายในสีบอลอะตัดสวยมากหรือใครจะมีเด็ก ตัวนี้มีสายไอ้ที่รัด แล้วก็ตัวนี้นะ วางเนี่ยตัวเนี้ยนะปึ๊ด4 กิโล สามารถแขวนของได้ถึง4กิโลนะตัวนี้ ง่ายมากเลยต่อการใช้งานแขวนของได้4กิโลไฟตัวนี้220โวลต์เหมือนไฟบ้านเนี่ย เห็นไหม เหมือนไฟบ้านเลย220โวลต์ นะคะตัวนี้220โวลต์นะ ปึ๊ด ตัวนี้120โวลต์ เอาหัวชาร์จเหมือนหัวเสียบไฟ เนี่ย หัวเสียบไฟเขาเรียกไฟอะไรนะที่จุดบุหรี่เสียบปุ๊บนะแล้วก็เสียบสายโทรศัพท์ต่อได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะคะลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกัน เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันเลย ตัวนี้ เป็นออโต้นะ ไหนล่ะ เมื่อยยก นี่เลยเป็นออโต้ขึ้นมาเลยตัวนี้นะคะเป็นออโต้ขึ้นมาเนาะแล้วก็เบาะเป็นเบาะแขวนลูกค้าเบาะเป็นเบาะแขวนเราเอานี้เข้ามาให้ข้างในนะคะตัวนี้เบาะเป็นเบาะแขวนเนาะ ตัวนี้เบาะเป็นเบาะแขวนนะคะสังเกตง่ายๆเราเนี่ยเราก็ดึงขึ้นแล้วก็แขวนอยู่ตรงนี้เนาะใช้งานง่ายใช้งานได้จริงใช้งานง่ายสำหรับใครที่กลัวว่าตรงเนี้ย มันจะตกลงมาไหมจะอะไรไหมไม่ตกนะคะสำหรับเบาะแขวนไม่ตกเนาะข้างหลังสามารถวางสัมภาระได้เยอะนะคะตัวนี้วางสัมภาระได้เยอะแล้วก็จะมีจุดที่ให้ ชาร์จไฟได้ตรงนี้อีกนะคะมีตรงนี้นะตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นเก็บของเนาะ ที่ชาร์จไฟได้ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะคะแขวนได้เนาะตัวสำหรับตัวแอร์นั้นดูสังเกตตัวแอร์เขาจะมีรอบเลยนะคะนั่งข้างหลังไม่เมารถแน่นอนสำหรับคันนี้เนาะนั่งข้างหลังจะไม่เมารถนะคะข้างหลังก็จะมีไฟให้ด้วยนะลูกค้าจ๋าตรงนี้จะมีไฟให้ด้วยนะคะ เห็นไหมตัวนี้จะมีไฟให้ด้วยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่แบบโอ้นั่งหลังฉันจะมีไฟไหมฉันจะอะไรไหมมองเห็นทางไหมเวลาอ่านหนังสือหรือว่าทำอะไรนะคะลูกค้าตัวนี้ได้อ่านหนังสือได้อยากพับเบาะเก็บก็ได้คือดึงขึ้นมาแล้วก็พับเก็บได้สำหรับตรงนะคะลูกค้า พับเก็บได้เนาะเราอยากจะปิด โทษนะปิดนี่ดูตัวนี้ นี่เลยนะคะตัวนี้เปิดปิดตัวนี้หรือว่ามันจะทำจากรีโมทสตาร์ทจากปิดจากรีโมทก็ได้แต่รีโมทอยู่ข้างหน้าเราไม่นะคะปิดเลยปึ๊ด นี่ ใช้งานง่ายแม่แรงบล็อกขันล้อยางอะไหล่ก่อนออกพี่ติ๊กมีให้ครบหมดเลยนะคะ มาดูตรงนี้ ล็อกเด็กตรงนี้ ล็อกเด็กอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ เนาะ สังเกตเพราะว่าลูกค้าใจจริงคือสำหรับลูกค้าที่มี ลูกอ่ะที่แบบแล้วกลัวน้องอ่ะเปิดประตูรถเองอ่ะแนะนำว่าตรงนี้นะลูกค้าบางทีลูกค้าบางคนแบบข้างหลังประตูข้างหลังอ่ะเปิดไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่รู้พอเรามาเห็นปุ๊บอ๋อล็อกไว้ ล็อกไว้จ้ะคือเปิดสมมติว่าพี่ติ๊กล็อกนะ นี่นะอ้าวเดี๋ยวแป๊บนึงล็อกผิด ใช่แต่เขาอะเราอะคือจะบอกว่าเราอะเปิดได้แต่เขาอะเปิดไม่ได้ใช่ ฮะ ไม่อยู่ข้างในร้อนนะคะลูกค้า ท่านไหนสนใจคันไหนอีกไหมเดี๋ยวพี่ติ๊กจะพาดูหรือว่าจะเป็นดูเป็นตัวนู้น มันจะมีตัวนู้นอีกตัวหนึ่งแต่ว่าวันนี้ดูตัวนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าเราจะจัดโปรสำหรับคันนี้จัดโปรสำหรับลูกค้าในไลฟ์นี้นะ พี่ติ๊กจัดโปรนะสำหรับลูกค้าในไลฟ์ที่พี่ติ๊กบอกไปนะคะคือ นะคะ Fortuner นะคะ 2.4V คันนี้ปี 10 นี้พี่ติ๊กจัดโปรแรกก็คือจากราคา 9xx 9บวกบวกพี่ติ๊กหั่นเหลือ 8 กว่านะคะโปรที่ 2 เครดิตดีลูกค้าจะเริ่มต้นที่ 1.79 นะคะดอกเบี้ยหรือ 3 0% 6 เดือนดอกเบี้ย 0% 6 เดือนแล้วก็ส่วนที่เหลือก็คือคิดดอกเบี้ยตามปกตินะคะ 4 แถมค่างวดกลับบ้านลูกค้าคันนี้แถมค่างวดกลับบ้านเลยส่งอีกทีก็เดือนกันยานะคะอยากได้รถคันนี้นะคะติดต่อมาที่ต.เจริญยนต์สาขาหล่มสักนะคะยังไงก็ตามแต่เนาะลูกค้าเนาะลูกค้าถามว่าเราสามารถซื้อรถได้ไหมถ้าในกรณีที่ลูกค้ายังผ่อนรถอยู่ยังผ่อนคันเก่าไม่หมดแต่ว่าอยากเทิร์น4ประตูเป็นรถตัวใหญ่รถครอบครัวคันนี้เพื่อที่จะไปกันได้หมดเลยไม่ต้องใช้หลายคันได้นะคะลูกค้าเพียงแต่ว่าติดต่อเข้ามาเนาะเราจัดให้นะคะสำหรับลูกค้าเกษตรกร ลูกค้า ทำงานที่รับเป็นสลิปเงินเดือนก็สามารถออกรถได้สำหรับคันนี้นะคะลูกค้าต้องมีรายได้อย่างน้อยเดือนหนึ่ง 30,000 บาทขึ้นไปสามารถออกรถได้เลยนะคะลูกค้าเราบอกลูกค้าไปเลยเนาะเงินเดือน 30,000 กว่าขึ้นไปหรือว่ารายรับต่อเดือน 30,000 กว่าขึ้นไปลูกค้าสามารถออกรถคันนี้ได้เลยนะคะลูกค้าค่ะยังไงไลฟ์นี้พี่ติ๊กฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามต.เจริญยนต์หล่มสัก สาขาหล่มสักเนาะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook TikTok หรือว่า YouTube เรามีทุกช่องทางให้ลูกค้าติดต่อสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจทักมาได้เลยนะคะเราจะมีทีมแอดมินคอยตอบให้อยู่เนาะลูกค้าอย่าลืมนะคะสำหรับคนไหนที่แชร์เยอะๆแชร์เยอะสิ้นเดือนเรามีของรางวัลให้นะคะสำหรับไลฟ์นี้เดี๋ยวพี่ติ๊กไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ